สวัสดีครับอ่ะโอเล้งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาพบกับน้องกิ๊กเช่นเคยนะครับผม ซึ่งครั้งนี้เป็น อี พี สองแล้วนะครับผม เราจะมาสัมภาษณ์น้องกิ๊กกันนะครับว่าเป็นนักเรียนทุนจากเมืองไทยได้ยังไงนั่นเองนะครับสำหรับคนที่กำลังสนใจว่าเฮ้ยการเป็นนักเรียนทุนเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้โอเล้งจะมาเฉลยแล้วจะมาแก้ไขข้อสงสัยกันนั่นเองนะฮะอะไรยังไงวันนี้ก็สวัสดีน้องกิ๊กก่อนสวัสดีครับน้องกิ๊ก
สวัสดีค่ะ
โอเคอยากให้น้องกิ๊กแนะนำตัวอีกทีละกันว่าชื่ออะไรอะไรยังไง
โอเคค่ะ ชื่อนางสาวนิชานันท์โรจนะสิทธังกูลนะคะ ชื่อเล่นชื่อกุ๊กกิ๊กค่ะ ตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ระดับ Master Degree ที่มหาวิทยาลัย George Washington University ค่ะ
คือที่พี่ทราบมาว่าน้องกิ๊กเนี่ยได้ทุนมาใช่ไหมเป็นทุนของกพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นทุน
อันนี้คือบอกได้ว่าคือเป็นทุนเกี่ยวกับอะไร
ก็ทุนที่กิ๊กมานะคะ จะเรียกว่าทุน ยู ไอ เอส อย่างแรกเลยทุนกพเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายแบบใช่ไหมคะ แต่ของกิ๊กก็จะเจาะจงที่ทุนที่เรียกว่าทุนเพื่อดึงดูดผู้มีศักยภาพสูง หรือว่าทุน ยู ไอ เอส ซึ่งจะได้ทุนนี้หรือว่าจะสอบทุนนี้ตอนที่ยังเรียนอยู่มหาลัยเลย
อื
อ่าซึ่งจะต่างกับทุนกพประเภทอื่นๆที่อาจจะสอบตอนที่เรียนจบแล้วเป็นบุคคลทั่วไปอะไรแบบนี้ค่ะ
ม แล้วทำยังไงถึงได้ทุนมาครับอันเนี้ยเราไปทำอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้าง
หมายหมายถึง process ในการ
ใช่
อ๋อโอเคค่ะ ก็อย่างแรกเลยก็สมัครเข้ามาปกติค่ะ เงื่อนไขของทุนนี้ตั้งแต่ตอนเข้าสมัครก็คือจะต้องมีเกรดไม่ต่ำกว่า สามจุดห้า นะคะ แล้วก็มีเหมือนหนังสือรับรองจากอาจารย์ประมาณนั้นค่ะ เสร็จแล้วก็สอบรอบแรกก็คือรอบข้อเขียนก็จะมีภาษาอังกฤษหนึ่งร้อยข้อ แล้วก็คณิต แล้วก็เหมือน feel แบบ logic หรือว่าภาษาไทยเนี่ยค่ะอีกหนึ่งร้อยข้อค่ะพอแล้วเขาก็จะประกาศว่าโอเคเราผ่านใครมีสิทธิ์ไปรอบต่อไปประมาณนั้น
อืม อืม
ค่ะก็อ่ารอบแรกก็คือการผ่านข้อเขียนพอผ่านข้อเขียนเสร็จปุ๊บก็จะไปสู่ช่วงของการฝึกงาน
อืม
ก็คือตอนแรกที่เราเลือกว่าเราจะสอบทุนเนี้ยค่ะเราจะต้องเหมือนเลือกหน่วยทุนว่าเราจะเลือกหน่วยทุนที่ไหนเราจะต้องแบบ feel ประมาณว่าเลือกที่ใช้ทุนว่าง่ายๆค่ะ
อืม
เลือกหน่วยงานที่เราจะไปทำงานด้วยหลังจากที่เราเรียนจบซึ่งตอนนั้นกีก็เลือกของกระทรวงยุติธรรมไปเลือกเป็นกรมพินิจไปกีก็เลยได้ไปฝึกงานพร้อมกับเพื่อนๆอีกสองคนที่ผ่านข้อเขียนด้วยกันค่ะก็ไปฝึกงานสุดท้ายก็หน่วยงานก็จะมีสิทธิ์ที่จะประเมินเราแต่ว่าผลการประเมินเนี้ยก็จะไม่ใช่ผลการประเมินสุดท้ายเพราะสุดท้ายแล้วเราจะต้องไปสอบสัมภาษณ์กับกพอีกที
อืม อืม อ
ซึ่ง
ม
อ่ะพอผ่านขั้นตอนฝึกงานไปปุ๊บ <laughs> ก็จะไปสู่ขั้นตอนของการสัมภาษณ์กับกพค่ะ ซึ่งวันที่สัมภาษณ์เนี่ยก็จะมีให้เขียน essay นะคะ เป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ โดยที่เรารู้หัวข้อวันนั้นเลย
อืม
ค่ะ แล้วก็ก็จะสัมภาษณ์กับกรรมการกพอีกทั้งหมด ห้า คนค่ะ ห้า คนถามเรา แล้วก็จะมี process ของการ group discussion ก็คือกรรมการโยนหัวข้อให้ แล้วเราก็ต้องคุยกับเพื่อนเราที่ไปสัมภาษณ์ด้วยกัน เป็นภาษาไทย สิบห้า นาที ภาษาอังกฤษอีก สิบห้า นาที
อ
ค่ะจนสุดท้ายก็พอผ่าน
ืม
process ที่ยาวนานทั้งหมดนี้ก็จะมีชื่อออกมาว่าเป็นแบบผู้ที่ได้รับทุน
อื
ค่ะ
มทราบว่าน้องกิ๊กอะก็ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการด้วยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ก็พอเรียนจบได้หนึ่งอาทิตย์มั้งคะก็ทำงานเลยก็บรรจุเป็นข้าราชการพลเรือนนะคะที่ กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะคะสังกัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ
น้องกิ๊กเนี่ยมันเป็นนักเรียนทุนที่นี่ใช่ไหมพี่อยากรู้ว่าแล้วพวกค่าใช้จ่ายล่ะคืออันเนี้ยรัฐบาลจ่ายให้หมดเลยไหมทั้งค่าเรียนค่ากินค่าเดินทางมีอะไรบ้างที่เราต้องจ่ายเองไหมหรือว่าเขาออกให้เราฟรีหมด
ต้องบอกว่า process ตั้งแต่ก่อนที่จะมาค่ะมันมี process เยอะตั้งแต่แบบเริ่มของเรื่องของการสอบใช่ไหมคะเพราะมันต้องใช้คะแนนสอบอะไรเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วทุนก็ครอบคลุมตรงนี้นะคะแต่ว่ามันจะมีการที่เราต้องสำรองจ่ายไปก่อนซึ่งค่าสอบอย่างสมมติกิ๊กสอบ
อืม อืม
ไอเอล เงี้ยค่ะครั้งหนึ่งมันก็ เจ็ดพัน บาทเข้าไปแล้ว
อืม
มันก็เลยจะแรงๆอยู่ค่ะเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะจริงๆแล้วถ้าให้ให้พูดตรงๆก็คือกพ support ทุกอย่างเลยตั้งแต่ค่าสอบค่าวีซ่าค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่ค่าเทอมค่าประกันสุขภาพ
อืม
คือครอบคลุมทั้งหมดเลยค่ะ
เอาทั้งหมดเลย
ใช่แต่ว่าแค่มันจะมีเรื่องของ process ของการเบิกจ่ายซึ่งมันกินระยะเวลานิดนึงทำให้
อืม
อาจจะต้องมีการสำรองเงินในการแบบช่วงที่เราเตรียมตัวก่อนเงี้ยค่ะประมาณนั้นก็เลยอาจจะอาจจะยากถ้าเกิดแบบเราไม่มีเงินเก็บเลยอย่างเงี้ยอาจอาจจะยากนิดนึง
อืม แล้วพวกค่ากินเนี่ยค่ากินค่าเดินทางอันนี้เขาออกให้ด้วยไหมเขามี pocket money ให้ด้วยใช่ไหม
อ่ามีค่ะก็จะเป็นก็จะเป็นก้อนแรกที่ได้มาจากไทยแต่พอเราอยู่ที่นี่ไปกพก็จะโอนเงินเข้าบัญชีที่เป็นบัญชีที่อเมริกาแหละ
อ๋อ อ๋อคือได้ได้เป็นรายเดือนใช่ไหม
ใช่ อ่ารายสามเดือนค่ะ
รายสามเดือนอ๋อคืออย่างนี้ถ้าเราใช้ไม่พอเราก็ต้องจ่ายเอง <laughs> ใช่ไหม
ใช่ก็ต้องก็ต้องแบบจ่ายเองก็คือเหมือนแต่ละเมืองของอเมริกาค่ะหรือว่าแต่ละรัฐเนี่ยก็จะได้เงินไม่เท่ากัน
อ๋อ
ใช่ดังนั้นเหมือนเขาก็คำนวณมาให้ระดับหนึ่งว่าโอเคเงินประมาณเนี้ยอยู่ไหวแหละที่รัฐนี้ค่ะบางคนก็อาจจะเอาไปทุ่มกับที่อยู่ฉันไม่เป็นไรฉันโอเคกับการแบบกินอะไรก็ได้หรือบางคนอาจจะแบบฉันอยู่ยังไงก็ได้แต่ฉันขอกินขอเที่ยวอ่ะประมาณนั้น
อยู่ไหวแหละ เออ กินดีๆไอ้ถามทางน้องกิ๊กดีกว่าน้องกิ๊กว่าไหวไหมที่เขาจ่ายมารายละสามเดือนหนูว่าหนูอยู่ไหวไหม
ไหวสำหรับหนูนะเพราะว่า
อืม
ของหนูก็หนูหนูไม่ได้เลือกที่อยู่ที่แบบดีมากถ้าพูดตรงๆ
เออ คือหนูนี่คือหนูเน้นกินใช่ไหม
เน้นกินเน้นกิน <laughs> ก็ก็เหมือนกับแบบถ้าเกิดว่าเรากินไม่ happy ใช่ไหมคะชีวิตนั้นอาจจะแบบหดหู่ก็เลยก็เลยแบบทุ่มไปที่เรื่องกินซะเยอะค่ะ
อืม เอ่ อ ก็คือข้อสงสัยแรกก็คือกพนะครับจ่ายให้เราทุกอย่างนะตั้งแต่ค่าเรียนค่ากินค่าที่อยู่ทุกอย่างเลยนะครับเอางี้ดีกว่าพี่อยากรู้จริงๆว่าการที่เราจะเป็นเด็กทุนได้เนี่ยเราต้องเก่งขนาดไหนมันถึงจะกลายเป็นเด็กทุนเนี่ยอย่างถ้ามีน้องๆดูหนูอยู่เนี่ยคือหนูเนี่ยต้องเก่งขนาดไหนหนูถึงจะได้เป็นเด็กทุนหนูถึงจะได้รับเลือกเนี่ย
ทุกอย่าง โอ้คำถามยากจัง <laughs>
อ่า ในในในความคิดหนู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 คิดว่ายังไง
เอ่ออย่างแรกเลยหนูไม่ได้คิดว่าหนูเก่งนะ
อืม
<laughs> หนูคิดว่าโอเคมันมีข้อที่อาจจะได้เปรียบตั้งแต่ step แรกก็คือเรื่องของการสอบข้อสอบภาษาอังกฤษนั่นหมายความว่าอย่างน้อยสิ่งที่จะทำให้ได้เข้ามาเป็นเด็กทุนก็จะเป็นเรื่องของภาษา
อืม ภาษาอังกฤษ
อืมยังไงก็ไม่พ้นเรื่องของภาษานะคะ
อืม
เพราะว่าแน่นอนว่าเป็นทุนมาเรียนเมืองนอกเนาะกพก็ expect คนที่จะมาเรียนได้อ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้อง test เรื่องภาษา ฉะนั้นถ้าเกิดว่าภาษาเราโอเค ก็เราก็ get through ประตูนี้ไป ก็คือโอเคผ่านรอบแรกเข้ามาแล้ว
อืม
ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่กีคิดว่ามันทำให้ใครหลาย ๆ คนได้เข้ามาเป็นเด็กทุน อาจจะเป็นเรื่องของมุมมองหรือเปล่า มุมมองแล้วก็ personality นะคะ แน่นอนว่าเขาอ่ะไม่ได้รู้จักเราทั้งหมดหรอก เขารู้จักเราแค่ตอนที่เขาสัมภาษณ์เราใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนที่เขาสัมภาษณ์เนี่ยเขาสัมภาษณ์นานมากนะ สัมภาษณ์แบบ สี่สิบห้า นาทีอะค่ะ เขาก็พยายามจะรู้จักเราให้ได้มากที่สุดผ่านการสัมภาษณ์ครั้งนั้นแหละ
อืม
ฉะนั้นกิ๊กว่าถ้าเกิดว่าแบบเรามีมุมมองดีๆ เรามีทัศนคติดีๆ อะไร ที่เราสามารถพูดให้เขาเข้าใจเราได้ พูดเป้าหมาย พูดความหวังของเราให้เขาฟังได้เงี้ย ก็ถ้าเกิดว่ามันไปไป touch ใจกรรมการหรืออะไรก็ตาม
อืม
มันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าโอเค เรามีคุณสมบัตินะ ที่จะแบบเป็นเป็นนักเรียนทุนได้
อืม
แล้วก็คิดว่าอีกอย่างหนึ่งก็พออาจจะมองหาคนที่ปรับตัวได้มั้งคะ เพราะว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะต้องเข้าไปทำงานกับองค์กรที่ราชการอะเนาะ
อืม
แต่ว่าเป็นราชการที่ expect ความเก่ง เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีความแบบ adapt ตัวเองให้เข้ากับบริบทในหลาย
อืม
ๆ แบบได้อะไรประมาณนั้น
ในเมื่อน้องกิ๊กเนี่ยเลือกที่จะมาเป็นเด็กทุนนะครับมาเรียนต่อในเมืองนอกเนี่ยที่อเมริกานะพี่อยากจะรู้จริงว่าน้องกิ๊กคิดว่าความรู้ที่น้องกิ๊กได้เนี่ยมันจะกลับไปช่วยพัฒนาองค์กรที่น้องกิ๊กมาได้ยังไง
ก็ จริงๆ สิ่งที่กิ๊กมาเรียนนะคะ มันเหมือนมันเหมือนเป็นวิธีคิดเนาะเป็น process เป็นแบบอะไรที่มันสามารถเอาไป adapt ได้ค่อนข้างแน่นอนในการทำงาน แต่ถามว่ามันมันคงไม่ใช่การแบบยกโปรเจกต์ที่เนี่ยกลับไปทำที่ไทย คงไม่ใช่แบบนั้น
อืม
เพราะว่าอย่างแรกเลย context ของที่นี่ที่อเมริกากับที่ไทยมันต่างกันเนาะแต่ว่าความรู้หรือว่าวิธีการมุมมองเนี่ยอาจจะเอาไปใช้ได้ค่อนข้างเยอะเลย อย่างสาขาที่กิ๊กเรียนเนี่ยกิ๊กเรียนเรื่อง international education ใช่ไหมคะ แล้วก็เรียนเรียนแบบ comparative education ก็คือเหมือนการศึกษาเปรียบเทียบด้วย ดังนั้นอ่ะสิ่งที่กิ๊กเรียนมันคือการที่เปรียบเทียบไปเรื่อยๆ เพื่อหาจุดที่ดีและจุดที่แย่ จุดที่มันจะ
อืม
หาทางออกได้ดีที่สุดอืมอย่างเช่นกิ๊กยกตัวอย่างได้ไหมนะ
ได้เออได้
โอเคตัวอย่างก็คือสมมติกิ๊กคิดว่าครูที่ไทยเนี่ยไม่ค่อยเก่งเลยนะ
อืม
ครูที่ไทยแบบไม่เก่งเท่าต่างประเทศ
อ่า
ทำไมเราถึงไม่มีครูเก่งๆนะ
อืม
สมมติว่านี่คือโจทย์ที่กิ๊กตั้งขึ้นมาทีนี้ก่อนที่กิ๊กจะมาเรียนที่เนี่ยกิ๊กก็มองว่าแน่นอนสิค่าตอบแทนมันน้อย
อืม
ค่าตอบแทนมันน้อยมันก็ดึงดูดคนที่แบบคนเก่งๆที่ไหนเขาจะมาเป็นอะไรที่มันได้ค่าตอบแทนน้อยกันล่ะแต่ว่าพอกิ๊กมาเรียนที่เนี่ยกิ๊กก็มีโอกาสได้ไปศึกษาเรื่องนี้จริงๆปรากฏว่าประเทศหนึ่งอ่าไม่ใช่แค่ประเทศหนึ่งหลายประเทศที่เขาพยายามแก้ปัญหานี้ด้วยการขึ้นค่าแรงครู
อืม
มันกลับไม่ได้ดึงดูด
อืม
คนที่มีความสามารถมาเป็นครู
อ่าฮะ
ซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรเอ่ยหมายความว่าจริงๆแล้วเงินอาจจะไม่ใช่ final answer ของปัญหานี้
อืม
อ่าใช่ดังนั้นก็อันนี้ก็เป็นเหมือนตัวอย่างเล็กน้อยๆว่าสุดท้ายแล้วอะสิ่งที่กิ๊กเรียนอะจะเอาไปทำอะไรประมาณนี้แหละก็คือเราจะไปหาทางออกให้กับปัญหาที่มันไม่ได้มีคำตอบตายตัว
อืม
อืมเพราะมันมันอาจจะต้องมีการทดลองไปเรื่อยๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันมันจะต้องดีขึ้นแหละ
อืม
ประมาณนั้นค่ะ
ก็คือมีความเชื่อว่าความรู้ที่เราจะได้ในจากที่เนี่ยก็อาจจะกลับไปช่วยในบางอย่างได้ที่เมืองไทยใช่ไหมอืม
อาจจะเป็นแบบในเชิงของเอ่อในเชิงของแผนในเชิงของนโยบาย
อืม
ใช่ค่ะเพราะเพราะว่าอย่างกิ๊กอะกิ๊กรู้ตัวว่ากิ๊กอะอาจจะไม่ใช่กิ๊กกิ๊กจบครูมาเนาะจบแบบศึกษาศาสตร์มาแต่กิ๊กอาจจะรู้ตัวว่ากิ๊กอะไม่ใช่นักปฏิบัติอย่างนี้ละกันกิ๊กอาจจะไม่ใช่คนที่ลงพื้นที่ไปแล้วแบบเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ดีแต่กิ๊กอาจจะคิดว่าจุดแข็งของกิ๊กคือโอเคกิ๊กมีมุมมองนะมีความคิดนะกิ๊กอาจจะเหมาะกับการที่จะเปลี่ยนอะไรจากแผนหรือนโยบายไปมากกว่าที่จะแบบลงไปแบบปฏิบัติอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะเป็นมุมนั้นค่ะ
อื ม อืมคือที่พี่รู้มาว่าการที่เราได้ทุนจากกพมาเนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดก็คือเราจะต้องกลับไปใช้ทุนใช่ไหมอันนี้พอจะแชร์ได้ไหมว่าเราต้องกลับไปใช้ทุนยังไงต้องไปทำงานให้เขากี่ปีหรือว่ายังไง
ค่ะก็เงื่อนไขของการใช้ทุนนะคะก็ สมมติว่ากิ๊กเรียนปโทที่นี่สองปีกิ๊กก็จะต้องกลับไปทำงานที่หน่วยงานของกิ๊กเนี่ยทั้งหมดสี่ปีนะคะโดยที่สี่ปีนี้ก็กิ๊กมีสิทธิ์ย้ายหน่วยงานนะคะสมมติว่าตอนตอนแรกเนี่ยกิ๊กทำอยู่กระทรวงยุติธรรมสมมติว่าผ่านไประยะเวลาหนึ่งกิ๊กรู้สึกว่าโอเคกิ๊กอยากจะไปใช้ทุนให้กับ
ปอโท เออ
กระทรวงศึกษาก็มีสิทธิ์ย้ายนะคะเพียงแต่ว่าส่วนมากเขาก็อาจจะไม่ย้ายกันใช้คำอย่างนี้ดีกว่าก็คือเหมือนเราก็ไปทำงานนั่นแหละในตำแหน่งเดิมก่อนที่เราจะมาเราก็เติบโตไปตามสายงานราชการปกติค่ะ
อืม ก็คือต้องกลับไปใช้ทุนสี่ปีทำงานกับเขาสี่ปี
ใช่
แล้วถึงจะหมดต่อกันใช่ไหม
ใช่หมดในที่นี้ก็คือไม่มีเงื่อนไขในการที่จะใช่
แล้ว ในการที่จะลาออก
ใช่ในการที่จะลาออกหรือว่าแบบย้ายไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างอันนี้อันนี้เป็นของหน่วยงานกิ๊กเนาะหน่วยงานกิ๊กก็คือนักเรียนทุนเนี่ยจะต้องทำงานตามกรอบก็คือทำงานที่ส่วนกลางทำงานที่พื้นที่นี้หรือว่าไปพื้นที่นี้ก็คือหน่วยงานกำหนดแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่นักเรียนทุนนะคะเป็นราชการปกติเนี่ยเราก็จะเขียนย้ายได้
อืม อืม อืม
อ่า
แล้วถ้าสมมุติพี่อยากรู้ว่าถ้าหนูไม่อยากกลับไปทำงานนะหนูต้องจ่ายคืนเขาเท่าไหร่
<laughs> อืมเมื่อกี้ค่าเทอมเก้าแสนใช่ไหมคะ
เขาแสนสี่เทอมก็เอาตีง่ายๆประมาณสี่ล้าน
อ่ะสี่ล้านสี่ล้านก็ คูณไปอีกสามค่ะ
สามเท่า
สามเท่า
ก็สิบสองสิบสองล้าน
สิบสองล้านแล้วก็กิ๊กไม่แน่ใจว่ากิ๊กได้ยินมาถูกไหมแต่ว่าเหมือนเดี๋ยวนี้กพไม่รับเงินผ่อน
รับเต็มด้วย
รับเต็มนะคะเพื่อป้องกันการแบบว่า <laughs> ก็เลยใช่ถ้าสมมติว่ากิ๊กแบบไม่อยากกลับไทยแล้วกิ๊กก็เลยต้องหาเงินทั้งหมดสิบสองล้านไปคืน
เออ สิบสองล้านไปคืนเขา สามเท่าเลยนะ
ใช่แต่กพก็เหมือนเขาก็ไม่ได้อยากได้เงินไงคะนั่นคือเหตุผลที่ค่าปรับมันสูงขนาดนั้น
เออ
อืมเพราะเขาต้องการให้เรากลับไป
แรงงานคือเขาต้องการคนมาช่วยเขามากกว่า
ใช่ใช่
อืม <laughs> สิบสองล้านแล้วทุกคน
จุกจุกค่ะไม่ไหว
<laughs> แล้วอ่ะพี่ถามสมพี่สมมุตินะ
อืม
สมมุติว่าถ้าหนูถูกหวยที่นี่หรือกลับเมืองไทยไปถูกหวยก็แล้วแล้วหนูได้เงินหนูสามารถชดใช้กพได้สิบสองล้านหนูจะเลือกทำงานให้กพต่อไปอีกสี่ปีหรือหนูพร้อมหนูสามารถจ่ายสิบสองล้านแล้วหนูไปทำงานอย่างอื่นแทนได้
หนูจะ หนูจะจ่ายสิบสองล้านแล้วไปทำงานอย่างอื่นตอบแบบไม่คิดเลย
อ่า
แต่ว่ามันมีเหตุผลที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานราชการ
อ่า
อ่าต้องบอกก่อนว่าตอนหนูทำงานราชการอ่ะหนูไม่ได้รู้สึกแย่เลยนะ
อืม
หนูกลับเจอว่าคนที่กรมหนูอ่ะมีแต่คนเก่ง
อืม
ไปพบว่าอ๋อที่เขาบอกว่าราชการไม่เก่งอ่ะไม่จริงเลย แต่คนเก่งๆอาจจะไปรวมอยู่ตรงจุดจุดหนึ่งหนูใช้คำอย่างนี้ละกันอ่ะ
อืม อ่า อ่าอ่า
มันก็เลยทำให้หนูแบบว่าโอเคราชการโอเคเลยนะแต่ว่าแค่ระหว่างที่หนูเรียนอยู่ที่เนี่ยหนูแบบเหมือนหนูแบบเจอองค์กรที่มันกว้างกว่านั้นเจอ passion อื่นๆที่มันรู้สึกว่าถ้าหนูทำงานที่เนี่ยหนูจะได้ทำอย่างที่หนูคาดหวังเลยนะว่างานที่หนูอยากทำมันคือแบบเนี้ยเนี่ยตรงเลย
อืม อื
ก็เลยรู้สึกว่าเอองานงานที่นี่มันดูตอบโจทย์สิ่งที่เราคาดหวังว่าเราจะเป็นหรืออยากเป็นมากกว่าการกลับไปทำงานที่ที่ไทย
ม ใช่อืมก็คือถ้ามีโอกาสกันนะครับ <laughs> อันนี้คือคำตอบนะครับจาก
แต่ว่าถูกหวยยากเกินค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นแค่แบบท่านะครับเป็นท่าเป็น
ถ้าค่ะถ้า
ไม่ใช่เรื่องจริงนะ
ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
<laughs> โอเคอ่ะงั้นงั้นพี่ถามตรงๆเลยว่า หนูคิดว่าการศึกษาของประเทศไทยเราอะมันมีปัญหาอะไร
อืม หนูจะโยงกลับไปถึงปัญหาเชิงโครงสร้างเลยละกัน
อ่ะมาเลย
<laughs> ว่าเออมันมีปัญหามาตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยอะเราเราอาจจะต้องกลับมาดูก่อนว่าการศึกษาพอพูดถึงคำนี้มันโยงไปถึงใครบ้าง มันไม่ใช่แค่ครูแค่นักเรียนหรือโรงเรียน แต่ว่ามันมี
อืม
stakeholder มีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเยอะมาก แล้วสุดท้ายแล้วอะ education system อะมันออกมาจากส่วนที่เป็นหัวใหญ่ที่สุดก็คือส่วนของรัฐบาล ดังนั้นแล้วอะถ้าเกิดว่าตรงนั้นอะมีการปรับเปลี่ยน โรงเรียนครูหรือนักเรียนก็ต้องปรับเปลี่ยนตามในเมื่อหัวใหญ่ปรับเปลี่ยนถูกไหมคะ
อืม
ดังนั้นแล้วอะคิดว่าเราอาจจะต้องกลับมาดูที่เชิงโครงสร้างเลยว่าทุกวันนี้หลักสูตรอะดีจริงแล้วหรือเปล่านะ
อืม
ไอ้ที่เราเรียกว่าหลักสูตรแกนกลางที่ทุกคนต้องเรียนที่ทุกคนในชาติต้องเรียนเนี่ยหรือว่าเป็น standardize อันนึงเนี่ยมันดีจริงแล้วหรือเปล่า
อืม
เราอาจจะต้องกลับมามองเริ่มตั้งแต่การคัดสรรครูเข้ามาหรือลึกลงไปกว่านั้นคือหลักสูตรครูที่สอนครูสอนแบบศึกษาศาสตร์ทุกวันนี้ค่ะหรือครุศาสตร์ทุกวันนี้ดีจริงแล้วหรือเปล่า
อืม
อาจจะต้องย้อนกลับไปตรงนั้นเลยเพราะว่าเด็กอะค่ะเด็กแต่ละเจนที่เขาเข้ามาก็คือเขาเขาเข้ามาแบบเขาเป็นส่วนประกอบหนึ่งของการศึกษาแต่เขาไม่ใช่คนที่เขาไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบเลยเราอาจจะต้องพิจารณาการเอาเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมออกแบบแผนหรือเปล่า
อืม
อืมคิดว่าคิดว่าหลักๆมันคือการที่ปัญหาการศึกษาไทยนะคิดว่ามันคือการที่แบบเราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะ
อืม
เราคิดว่าเรามีสูตรสำเร็จตายตัวที่มันแบบมันโอเคแล้วแล้วเราจะใช้มันต่อไปอะ แต่เราแบบไม่เปลี่ยนเลยอะไรเงี้ยคิดว่าทุกวันนี้มันดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเรามีคนรุ่นใหม่ๆที่มีไฟอยากจะเข้าไปทำอะไรสักอย่างแต่พอเข้าไปด้วยไฟที่แรงปุ๊บมันก็มีโอกาสที่จะมอดลงอย่างรวดเร็ว กิ๊กแชร์แล้วกันว่ากิ๊กมีเพื่อนคนหนึ่งที่เข้าสอบบรรจุได้ค่ะ แล้วก็ก็เรียนเรียนจบสอบได้เลยเพื่อนเก่งมากๆแล้วเพื่อนก็ลาออกแล้วค่ะ
อ้าว
<laughs>
เพราะว่าเจออะไรอะเจอน้ำ
เจอน้ำดับเปียงรวดเร็วค่ะ
อืม
ก็อาจจะค้นพบว่าที่นี่ไม่ตอบโจทย์ชีวิตก็ได้
อื
กิ๊กก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเงินเดือนนะมันอาจจะเป็นทั้งระบบเลยล่ะ
ม อืม
ที่มันทำให้คนคนหนึ่งที่เขาแบบมีทั้งใจที่อยากจะสอนมีทั้งใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงแต่เขาอยู่ตรงนั้นไม่ได้อะมันน่าเสียดายนะเราอาจจะต้องให้คุณค่ากับทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพแบบมากกว่านี้หรือเปล่าคือทางระบบอะมีหน้าที่ในการที่จะ
อืม
support ให้ให้ครูทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดให้นักเรียนเรียนได้เต็มศักยภาพมากที่สุด
อืม
แบบนั้น
แล้วอย่างเงี้ยคิดว่ารัฐบาลไทยหรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะควรจะแก้ปัญหายังไงในในการศึกษาไทยให้มันดีขึ้น
อย่างแรกเลยกระทรวงศึกษาธิการเนาะเป็นกระทรวงที่ใหญ่มาก
อืม
มีโรงเรียนในสังกัดเยอะมากดังนั้นแล้วอ่ะกิ๊กรู้ถึงความยากลำบากในการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างมันเป็น process ที่ยากมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากิ๊กว่าอย่างน้อยอ่ะเริ่มจากการที่ put the man in the right job ก่อนก็ได้
อืม
กิ๊กเชื่อว่าทุกคนแบบมันต้องมีคนที่เก่งอ่ะมันต้องมีคนที่เชี่ยวชาญมันต้องมีคนที่เขาเก่งด้านเนี้ยแล้วเราก็แค่เอาเขามาวางให้ถูกที่ถูกทางก่อนแล้วมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นและที่สำคัญเลยก็คือกระทรวงศึกษา
อืม
เรามีรัฐมนตรีมีปลัดกระทรวงแต่ว่าก็ยังมีคนที่ใหญ่กว่านั้น
อืม
เวลาที่มันจะเซ็นอะไรผ่านนี่คืออีกข้อหนึ่งที่แบบไม่ค่อยดีของราชการไทยนะคะก็คือมันใช้การเซ็นเป็นลำดับขั้นเยอะมากตั้งแต่ตัวเล็กๆอย่างกิ๊กเซ็นไปจนถึงคนที่สูงก็สูงกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้น
อืม อืมเซ็นมาเรื่อย
ใช่เซ็นมาเรื่อยๆดังนั้นเริ่มอาจจะต้องเริ่มแบบว่า ให้โอกาสในการที่แบบโปรเจกต์ใหม่ๆมันจะเกิดขึ้น
อืม
ไม่รู้กิ๊กพูดได้ไหมนะแต่กิ๊กจะพูดแหละ
อืม
<laughs> ว่าแต่ละปีแต่ละทุกแต่ละปีใช่ไหมคะผู้บริหารแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีนโยบายเนาะไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีปลัดกระทรวงรัฐมนตรีประจำกระทรวงต่างๆเขามีนโยบายของเขาแต่เขาลืมไปว่าเวลาที่เขามาแล้วล้มทุกอย่างหมดแล้วเริ่มของตัวเองใหม่มันทำให้เหมือนเราย้อนกลับไปเราไม่เดินไปข้างหน้าสักทีอะ
อืม
เอออาจจะต้องอาจจะต้องเขาเรียกทำงานแบบบูรณาการมากกว่านี้อะ
อืม
ไม่ใช่แบบ เอะอะล้มเอะอะล้มแล้วแล้วเราก็เริ่มมากันใหม่ในเรื่องใหม่แต่ว่าอะไรที่มันเคยมันมีสิ่งที่มันดีอยู่แล้วก็ก็ก็คงมันไว้แล้วก็ทำมันต่อไม่ใช่แบบว่ามุ่งมั่นในการสร้าง trophy ในการสร้างผลงานของตัวเองอย่างเดียวอะไรแบบนี้ค่ะสรุปหนูลงไปหนูโดนปลดออกจากนักเรียนทุนทำไงเนี่ย <laughs> แต่ว่าแต่ว่านั่นแหละค่ะหลักๆก็คือประเทศเราอะทำงานไม่ค่อยคุยกัน
อืม
แต่ละกระทรวงก็ทำงานไม่ค่อยคุยกันแล้วยิ่งรัฐกับเอกชนก็ยิ่งไม่คุยกันเข้าไปใหญ่มันก็เลยทำให้เหมือนแบบทุกคนอะอยากจะทำให้การศึกษาไทยดีขึ้นนะ แต่ก็ไปกันอย่างเงี้ย
อืม อืม
หมายแบบว่าไม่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 มาคุยกันว่ากระทรวงเรามีอันนี้นะยูมีอันนี้นะแล้วเราก็มาทำด้วยกันแต่ตอนเนี้ยทุกคนแบบอันนี้ก็ไปผลักดันอันนี้สมมติว่าเอกชนมีงบมีงบอ่ะเอาไปผลักดันเรื่องเครื่องมือเทคโนโลยีแต่ว่าเรายังไม่มีหลักสูตรที่ตอบรับกับเทคโนโลยีนี้เลยอ่ะแล้วเราจะจะใช้ประโยชน์มันยังไง
อืม อื
อ่ะ
ม
อันนี้ก็เหมือนแบบให้นึกภาพตามง่ายๆนะคะประมาณนั้น
แล้วน้องกิ๊กคิดยังไงกับเด็กรุ่นใหม่ที่พยายามที่จะย้ายหนีออกจากประเทศไทย
พูดตรงๆก็คือเข้าใจค่ะว่าทำไมแบบถึงอยากย้ายออกมาด้วยทางเรื่องของเรื่องของเศรษฐกิจเนาะเรื่องของการทำงานค่าแรงอะไรแบบนี้ทุกคนก็คิดว่า มาต่างประเทศอ่ะมันก็จะแบบเราอาจจะมีโอกาสในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรที่มันมากกว่าประเทศไทยนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกด้วยที่ประเทศไทยมันอาจจะไม่แบบไม่มีเสรีเท่ากับที่เราอยู่ต่างประเทศก็เลยหนูใช้คำว่าเข้าใจแล้วกันพี่เลงว่าเออก็ก็เก็ตที่ทุกคนแบบยังอยากออกมานะคะแล้วก็ก็หวังว่าอะไรเดียหวังว่าถ้าเกิดว่าออกมาก็ถ้าเกิดมาก็อยากให้แบบว่าย้ายมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายมันจะได้ปลอดภัยแล้วก็สบายใจด้วยเนาะแล้วก็ไม่ไม่มีเอฟเฟกต์ไปสู่ คนอื่นๆที่อยากจะย้ายตามมานะคะรวมถึงครอบครัวของเราด้วย
อืม โอเคครับเป็นแหมก็เป็นความคิดเห็นนะครับสำหรับน้องกิ๊กหรือเด็กทุนของเรานั่นเองอืมก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ที่ผมนะครับพาน้องกิ๊กนะครับเด็กทุนนะครับเกรดนิยมระดับหนึ่งนะครับมาจากเมืองไทยนะฮะมาแนะนำมาพูดคุยกันถึงแล้วก็แชร์ประสบการณ์นะครับถึงการเรียนที่นี่แล้วก็การเป็นเด็กทุนของทุนกพนั่นเองนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub ให้ผมด้วยนะครับช่อง olengoliang นั่นเองนะครับยังไงก็ให้น้องกิ๊กปิดท้ายหน่อยละกัน
ค่ะก็หวังว่าคลิปนะคะทั้ง อี พี หนึ่งเนาะแล้วก็ อี พี สองนะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะอย่างน้อยก็หวังว่าทุกคนจะได้แบบว่าได้เห็นภาพเนาะมากขึ้นเพราะว่ากิ๊กเองก็ยังใหม่กับที่นี่ก็อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้รู้ทุกเรื่องอาจจะมีความทั้งชินกับการอยู่ไทยแล้วก็อยู่ที่นี่ด้วยก็หวังว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้พี่ๆเพื่อนๆหรือน้องๆนะคะในการแบบตัดสินใจว่าจะมาหรือไม่มาเรียนหรือว่าคิดว่าจะลองสมัครทุนดีไหมอะไรแบบนี้ค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ
โอเคครับไปรับก่อน บ๊ายบาย